อรุณสวัสดิ์ธรรมะ เจ้าทั้งหลาย ย่อมเคยให้ทานมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่เคยหยุดถามตนเองหรือไม่ ว่าเจ้าให้ไปเพื่อสิ่งใด คนส่วนใหญ่ให้เพราะหวังผล หวังความร่ำรวย หวังชื่อเสียง หรือหวังจะได้ไปเกิดในสุคติภพ การให้เช่นนั้นก็ย่อมได้ผลดี แต่ผลนั้นก็ยังเป็นของที่ไม่เที่ยง เมื่อสิ้นบุญก็ยังต้องกลับมาเวียนว่ายในความทุกข์อีก มันยังเป็นการเดินทางที่ต้องกลับมา หากเจ้าต้องการเรียนรู้หนทางที่ไม่ต้องกลับมาอีก ซึ่งเป็นหนทางแห่งอริยะ จงกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดธรรมะที่จะชี้ทางแก่เจ้าในครั้งต่อไป การให้ทานที่ประเสริฐที่สุดนั้น ไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของที่ให้ แต่อยู่ที่จิตของผู้ให้ หนทางที่จะนำไปสู่การไม่ต้องกลับมา คือการให้ทานด้วยจิตที่มุ่งจะละความตระหนี่ ก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ จงวางจิตว่า การให้นี้เพื่อขจัดความเห็นแก่ตัว เพื่อสละความหวงแหนในใจของเรา มันคือการปฏิบัติเพื่อเอาออก ไม่ใช่เพื่อเอาเข้า ดังนั้น ทุกครั้งที่เจ้ามีโอกาสให้ จงมองมันว่าเป็นการขัดเกลาใจตนเอง ไม่ใช่การลงทุนเพื่อหวังผลตอบแทน นี่คือจาคะที่แท้จริง คือการให้ที่นำไปสู่การปล่อยวาง และความพ้นทุกข์